เย็นนี้ครับผมฉีดน้ำส้มควันไม้ในผักที่ใกล้จะเก็บ ได้แล้ว อันนี้ก็เป็น Green Oak วีเซอร์นะครับ ที่ฉีดน้ำส้มควันไม้เพราะว่าใบใหญ่ๆเนี่ย มันชอบมีพวก ผีเสื้อพวกอะไรเงี้ยตัวเล็กๆเนี่ยมันมาวางไข่ คือเรายังไม่ได้เก็บ เราก็ต้องฉีดไปก่อน น้ำส้มควันไม้ไม่มีพิษมีภัยฮะก็แค่ขับไล่เนี่ยเห็นไหมครับมันจะมีแมลงมาแอบยิ่งต้นใหญ่ด้วยเห็นไหมฮะใหญ่ ใหญ่มากและ เติมน้ำไปเมื่อวันก่อน น้ำน่าจะหมดอีกแล้วนะครับนี่ก็เป็นคอส ออซิเกียเนี่ยครับฉีดไปเนี่ยมันจะมีพวกแมลงของผมโรงเรือนเนี้ยทำง่ายๆเห็นไหมครับแต่ได้ผลผลิตเหมือนกันนะครับเห็นไหมฮะล้อมตะข่ายไว้เพื่อไม่ให้ มีหมาแมวเข้าเฉยๆนะครับแล้วก็ทำหญ้าให้เตียนนะครับเพื่อจะลดประชากรของหนอนนะครับเพี้ยแล้วก็ฉีดไล่ตามปกติเนาะ ก็ ลงทุนไป 5-6,000 บาทเนี่ย โรงเรือนได้อย่างเงี้ย ก็คือสวยหรือไม่สวยนะผมไม่ทราบนะครับแต่ว่าผลผลิตได้แน่นอน นะครับคือไม่จำเป็นต้อง สวยงาม ต้องยิ่งใหญ่แต่ขอให้ได้ผลผลิต นะครับเพราะว่าเราปลูกผักเนี่ยเราต้องการผักใช่ไหมฮะ ปลูกผักก็จะต้องการอะไรฮะเนี่ยเห็นไหมฮะคุณดูแล้วฮะ เป็นไงฮะถ้าใครสนใจ อยากจะปลูกได้จริงนะครับปลูกได้จริงๆไม่โกหกผมมีปุ๋ยจำหน่ายผมมีกล่องจำหน่ายผมรับทำโรงเรือนด้วยนะครับหรือให้คำปรึกษาฟรีนะครับ โอเคสนใจติดต่อมากับแป่งสวนผักบ้านเจิมขวัญนะครับขอบคุณนะครับ